ว่าตอนนี้แม่งมืดแล้วอะ อีกอย่างมองทางอะไรก็ไม่เห็นอะ แล้วถ้าเกิดมึงพลัดหลงกูขึ้นมากูจะทำยังไงอะ กูว่านะเว้ยเราสองคนนะหาที่พักเถอะ
กูไหว
แต่ร่างกายลินไม่ไหวนะเว้ย
กูบอกกูไหวไง
ไอ้วิน กูขอร้อง มึงเชื่อกูสักครั้งเถอะนะ กูเป็นห่วงมึงจริงๆนะเว้ย ทั้งลินแล้วก็มึงอะเหนื่อยมามากพอแล้ววันเนี้ย กูว่ามึงพักเถอะนะ แค่ครั้งเดียวเชื่อกูสักครั้งหนึ่ง นะวิน กูเป็นห่วงมึงจริง
มึงไม่ได้ห่วงกูหรอก มึงห่วงน้องกู
โอ้ยดิวะ มีห้องว่างไหมครับ
ว่างครับพี่ชั่วคราว500ส่วนกลางคืนเนี่ย900นะครับ
ขอห้องหนึ่งครับ
สอง
ทำไมงั้นวะ
คืนนี้อยากนอนคนเดียวอะ
ไม่กลัวผีเหรอ
ช่างแม่ง มึงคือลิน มึงไม่ใช่วิน
เป็นลิน ไม่ใช่วิน มึงเป็นลิน มึงไม่ใช่วิน มึงเป็นลิน มึงไม่ใช่วิน มึงเป็นลิน